สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ญ้ออินเตอร์ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขเด่นล่าง 3 กับ 8 เลขชุด 2 ตัวล่าง 35 38 58 98 เน้น 38 แมงปอ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขชุด 3 ตัวบน 915 916 926 950 825 826 เลขชุด 2 ตัวบนล่าง 16 15 14 25 26 28 50 58 59 บ้านไผ่เมืองพล งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขชุด 2 ตัว 31 32 35 36 41 42 45 46 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ